เรียกทีละคนค่ะ
ค่ะค่ะ
อ้าว ติ๋วค่ะ
เฮ้ย
ติ๋วมาได้เลย
ติ๋วมา
ติ๋ว
เด็กหญิงติ๋ว
ลุกขึ้นมาเลยค่ะ
เด็กหญิงติ๋วมาเด็กหญิงติ๋วไปเด็กหญิงติ๋วไป
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อะไรคะเด็กหญิงติ๋ว
นั่นค่ะ
นั่งค่ะ
นั่งเข้าแถวก่อนค่ะนั่งเข้าแถวก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ให้เด็กๆนั่งเข้าแถวก่อน
ค่ะ
นั่งเข้าแถวแต่เด็กๆอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะมาผมให้ มือก่อนค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมาผมให้ก่อนนะคะ
ค่ะ ลา
ต้องมัดรวบอะค่ะ ต้องมัดรวบก็ ค่ะไปรอ เดี๋ยวน้องนั่งเข้าแถวตัวนี้ก่อนเดี๋ยวติ๋วไปก่อนนะคะเดี๋ยวติ๋วไป ตรงนั้นเข้าไปเข้าแถว ไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวติ๋วเข้าแถวก่อน อ้าว เด็กเด็ก โตมาได้เลยเด็ก
เด็กชายโซ่เอาไป
เด็กชายเสื้อไป
เอาคนเดียวค่ะเอาคนเดียวอาทิตย์ละคน
ไปค่ะ
ค่ะ
ลงไปเลยก่อนนะคะ
ค่ะ เด็กชายภูมิ
เด็กชายภูมิมา
เด็กชายติ๋วค่ะเด็กชายติ๋วเด็กชายติ๋วไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
เด็กชายภูมิอย่าเพิ่งมาค่ะเด็กชายภูมิลงไปแล้วค่ะ
อ่ะ
อ๋อแตนเนอร์แตนเนอร์ แตนเนอร์
ค่ะลงไปได้เลยค่ะ
เออ
ลงไปได้เลยค่ะเด็กหญิงติ๋วค่ะ ลงไปได้เลยค่ะ